คุณพระช่วยศิลปะวัฒนธรรม คุณพระคำประวัติศาสตร์และตำนานไทยคุณพระเชิญพวกเราเหล่าลูกหลานมองเห็นและจดจานให้คุณพระช่วยเมืองไทยช่วยศิลปะวัฒนธรรม คุณพระคำประวัติศาสตร์และตำนานไทยคุณพระเชิญพวกเราเหล่าลูกหลานมองเห็นและจดจานให้คุณพระช่วยเมืองไทย ชา เดชา ชา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการคุณพระช่วยนะฮะรายการครับเต็มรูปแบบของวัฒนธรรมครับผมทุกแขนง
อ้าว ช่วงนี้เป็นช่วงภูมิปัญญาไทยนะครับสนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
ครับผมแค่เมืองไทยเมืองเดียวเนี่ย
ครับ
ถ้าจะเที่ยวกันจริงๆเนี่ยเที่ยวไม่หมดนะคุณพันธ์
ครับเยอะแยะมากมายเพราะว่าทุกจังหวัดทุกภาคเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยว
ครับผมวันนี้ครับเราจะไปนู่นครับอีสานไปมองนี่บ่ อุดรมองก็คือที่นี้
อุดรธานี
ภาษาอีสานต้องต้องฮูฮูไว้
ใช่ก็คือ
ใช่ แมนยู
ถ้าไม่ใช่
ลิเวอร์พูล
ไม่ใช่ ฟุตบอลแล้วแม่นยูแมนยูคนละอย่างกันแม่นแม่นงั้นต้องเอาคนที่เกิดในจังหวัดนั้นเนี่ยเขาจะรู้ไหม
ต้องเอาคนที่เกิดที่นั่น คลอดอยู่นั่นลกที่ติดมากับตัวเขาถูกฝังที่จังหวัดอุดรคนคนนี้เลยครับ
อ่ะ
ตุ๊กกี้ชิงร้อย
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีสบายดีอ่ะ
โอ
ถ้าบ่สบายก็สิบ่มาหรอกค่ะ
้
ว้าว
เออคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปกับมหัศจรรย์แดนสยาม
สิพาไปเที่ยวเมืองอุดรจะบอกว่าอุดรธานีเป็นเมืองที่มีทะเล
ตุ๊กกี้ เฮ้ยมีทะเลเหรอ
ตัวคิดตัวนะเจ้าคิดตัวเนี่ย
บัวในตัวบอกแท้ๆนี่แหละทะเลบัวแดง
อีหลีบ่
บัวในตัวได้ล่ะ
เป็นทะเลจริงหรือเปล่า
เขาเปรียบเทียบค่ะ
บ่
อืม
จริงๆเป็นบึงใหญ่มากกว้างมาก
โอ้โห
สุดลูกหูลูกตา
ไม่ได้ดอกดอกบัวแดงมาดิ
แต่ว่ามองไม่เห็นน้ำ
เพราะว่า
เพราะว่าบัวปกคลุมหมดเลยจะบอกว่าบัวแดงหนึ่งกอมีดอกบัวเกิดขึ้นทั้งหมดสิบดอก
ในกอเดียวมีสิบดอก
บัวแดงมีจักดอก
มีสองดอก
โอ้ย
ไม่ได้สองดอกอีกอย่างเดียวมันก็เต็มบึ้งนะ
ที่
มีดอกตูมกับดอกบาน
ป้าติด
โอ้
แต่ให้นับจริงๆนับไม่ได้หรอกค่ะมันเยอะมากเต็มไปหมดเลย
อันนี้อยู่ในอำเภออะไรฮะ
อยู่ในหนองหานกุมภวาปีอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี
อ๋อแสดงว่าถ้าออกจากตัวเมืองไป
ห่างจาก ตัวเมืองไปประมาณสี่สิบกิโล
แอง
ออกดอกหน้าไหนเนี่ย
มันจะออกดอกประมาณเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
แสดงว่าอยู่ในช่วงของฤดูหนาวดูจากภาพที่เราเห็นนี่ถือว่ากว้างมาก
บางคนสงสัยว่าเอ๊ะอยากไปถ่ายรูปแบบซ้ายก็มีดอกบัวขวาก็มีดอกบัว
อาไปอยู่ตรงกลาง
เขาก็จะมีเรือพาไป
นอกจากทะเลบัวแดงมีอีกไหมฮะ
อีกหนึ่งสถานที่ที่ขึ้นชื่อและเป็นสัญลักษณ์ของอุดรธานีพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงโอ้
เออ
มอไห บักไงดินเผาทางเขาอุดรสิเห็นหมอบักไงตั้งทะเลไว้เป็นสัญลักษณ์ของอุดรธานีเอกลักษณ์ส่วนตัวของหม้อไหนี่คือมีลายวาดเป็นก้นหอยจะบอกเลยนะคะว่าลายเขียนสีบนไหบ้านเชียงนะคะ
ครับเป็นไงฮะ
เป็นลายเขียนสีที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
อีหลีป่ะ
ไม่อยากตัวพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนี่ตั้งอยู่อำเภอหนองหานที่สำคัญคือพิพิธภัณฑ์นี้
เอง ครับ
เปิดให้ชมในราคาสามสิบบาทจะได้เห็นซากกระดูกโบราณมี
เป็นพวก เครื่องปั้นดินเผาสมัยโบราณ
ถูกต้อง
อ๋อ
รุ่นปู่รุ่นย่าเราที่เขาปั้นจาก
ค่ะ ถูกต้อง
นึกว่ากระดูกอ๋อ
มือเขา ขุดดินเหนียวมาเผา
ที่สำคัญคือเครื่องปั้นดินเผานี้จะได้รู้ว่าสมัยโบราณนะเขาใช้อะไรทำมาหากิน
คำขวัญเมืองอุดรน่ะ
เพราะเรื่องการท่องเที่ยวของอุดรธานีว่าสามมือเจ็ดมือว่าสิว่าตั๋วไม่หมดไม่สิ้นต้องดูจากคำขวัญของเขามีครบเลย
อือฮึ เลย อ่า
อ้าว
น้ำตกจากสันภูพานอุทยานแห่งธรรมะอารยธรรมหาพันปีท่านี่พามีคิดแดนเนรมิตน้องประจักษ์เลิศลักกล้วยไม้หอม
อ๋อ
นะฮะนี่คือเรื่องของท่องเที่ยวอุดรธา
อุดร
อุดร
นี
นี่แค่จังหวัดเดียวของอีสานนะ
นะครับผม
ค่ะ
ยังมีอีกหลายจังหวัดและยังมีอีกหลายภาคนะครับที่เราจะพาคนในพื้นเพที่กำเนิดแต่ละภาคมาบอกแหล่งเที่ยวกันครับ
นะฮะ
ค่ะ
และปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับเรียกว่าเป็นมหัศจรรย์เมืองไทย Miracle Thailand
โอ
โอ้้เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณตุ๊กกี้มากๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค
ครับ
ับ
่ะ
พักสักครู่ครับวันจันทร์ช่วงหน้าคุณพระโชว์ในคุณพระช่วย
คุณพระช่วย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับ
ครับ
วันนี้เรื่องราวจะเกี่ยวกับเรื่องราวของดนตรี
ครับ
ศิลปะการแสดงพื้นบ้านแต่ละภูมิภาคดังที่รายการเราเสนอไปแล้วนะครับอย่างต่อเนื่อง
รายการคุณพระช่วยครับสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีและกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมครับได้เล็งเห็นว่าดนตรีแล้วก็การแสดงพื้นบ้าน
ครับ
จะสูญหายไป
บางสิ่งบางอย่างมันสูญหายไปนะ
ครับผมก็เลยมีการประกวดดนตรีและการแสดงพื้นบ้านพุทธศักราช
อ๋อ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเฉลิมพระเกียรติในฐานะทรงเป็นวิสิตศิลปินครับ
การประกวดทั้งหมดนะครับแบ่งเป็นหมด แปดประเภท
อืมก็แยกไปตามสี่ภูมิภาคครับคุณเท่งนะ
ครับ ครับผมเริ่มต้นที่ภาคอีสาน
ครับด้วยเรือมอันเล
ครับ
แล้วก็ฟ้อนกลองตุ้มนะครับแม่น้องๆเยาวชนก็เป็นไงฮะ
ครับผม น้องๆตั้งใจนะ
แสดงความสามารถกันอย่างเต็มที่ครับอ้าวเป็นยังไงเราไปชมภาพนี้กันเลยครับเชิญครับ
ครับผม
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับรายการคุณพระช่วยร่วมอนุรักษ์และส่งเสริมดนตรีและการแสดงพื้นบ้านที่ใกล้สูญหายเพื่อเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมไว้ให้ลูกหลานไทยครับ สำหรับดนตรีและการแสดงพื้นบ้านภาคอีสานได้รวมอนุรักษ์ไว้สองประเภทคือฟ้อนกลองตุ้มและเรือมอันเร ฟ้อนกลองตุ้มเป็นการฟ้อนรำที่เก่าแก่ของชาวอีสานในอดีตนิยมฟ้อนด้วยผู้ชายทั้งหมดเป็นการฟ้อนรำประกอบจังหวะกลองตุ้มใช้ประกอบขบวนในการแห่บั้งไฟเพราะมีทำนองเป็นเช่นเดียวกันกับทำนองเซิ้งบั้งไฟแต่มีช่วงจังหวะที่เนิบนาบกว่า การแสดงชุดต่อไปของภาคอีสานนั่นก็คือการแสดงชุดเรือมอันเรซึ่งเป็นศิลปะการแสดงอย่างหนึ่งของชาวไทยเชื้อสายเขมรในบริเวณอีสานใต้ครับมีลักษณะคล้ายกับการละเล่นลาวกระทบไม้ของภาคกลางนับเป็นความงดงามของมรดกและประเพณีของไทยที่งดงามมากๆจริงๆครับคุณผู้ชม
ต่อมาครับเราไปค้นหาที่สุดของดนตรีและการแสดงพื้นบ้านภาคเหนือ
อ้าวก็ต้องไปที่เชียงใหม่
ครับ ภาคเหนือจะมีฟ้อนเล็บก็นี่ก็ใช่นะ
อ่าความงามวัฒนธรรมนะฮะ
อ้าวอ่อนช้อย
เพื่อร่วมกันหาช้างเผือกนะครับของดนตรีและการแสดงพื้นบ้านประเภทปี่พาทย์ล้านนาและกองตึงโนง
ครับผม
อ่ากองตึงโนงคุณเท่งเคยเจอไหม
เคยฟังเสียงมา
นั้นเสียงน่าจะเป็นแบบไหนฮะกองตึงโนง
ตึงนงตึงนง อะไรใช่ไหมครับติ้งติ้งทิงพอตีติ้งติ้งทิงผมบังคับทุกทีเลยลืมตัว
เอางี้จะเป็นอย่างที่คุณเท่ง
ครับ
บอกหรือเปล่าว่ากองตึงโนงหรืออะไรเท่งๆเนี่ยนะจะมีหรือเปล่าเป็นยังไงอ้าวพร้อมแล้วไปชมภาพกันเลยครับ
ครับ
ดนตรีและการแสดงพื้นบ้านภาคเหนือมรดกของลูกหลานไทยล้านนาซึ่งนับวันจะหาชมได้ยากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ร่วมสืบสานอนุรักษ์ไว้สองประเภทการแสดงคือวงกลองตึงโนงและปี่พาทย์ล้านนาครับ การแสดงปี่พาทย์ล้านนาซึ่งเป็นวงปี่พาทย์ชนิดหนึ่งของชาวไทยล้านนามีปี่แนและจะบรรเลงร่วมกับระนาดและฆ้องวงมีกลองเต่งทึ่งหรือตะโพนมอนและฉาบเป็นเครื่องประกอบจังหวะที่สำคัญครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งการแสดงพื้นบ้านของชาวล้านนากันครับวงกลองตึงโนงนิยมใช้บรรเลงประกอบการฟ้อนเล็บฟ้อนเทียนหรือฟ้อนแห่ครัวทาน และการบรรเลงในขบวนแห่ต่างๆเป็นวงที่มีประจำอยู่ในวัดแทบทุกวัดของภาคเหนือเพราะต้องใช้เป็นวงดนตรีประกอบการฟ้อนในการแห่ครัวทานหรืองานบุญต่างๆของวัดนั่นเองครับซึ่งได้มีน้องๆและเยาวชนเข้าร่วมกันสำแดงฝีมือเป็นจำนวนมากครับ
คราวนี้ลงตาย
สำเนียงบอกเลย
ลงตายไปส่งข้า
ครับ
คนห้าเยาวชน
อืม
เยาวชนที่กับการที่ว่าเก่งที่สุดนะของดนตรีโนราแล้วก็
ศิละ
ศิละ
เออเพิ่งเคยได้ยินชื่อนะฮะ
เคยแล่ไหมศิละ
ยังไม่เคยเห็น
ไม่เคยที่
เออ
อ๋อยังไปเคยซ่องที่เลยครับไปดูกันเลยครับเชิญครับผม
ครับผม เชิญครับ
การแสดงพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อด้านความงดงามของชาวปากใต้ประกอบเสียงปี่ที่เร้าใจดนตรีโนราทั้งนักแสดงและนักดนตรีต้องมีทักษะขั้นสูงในการถ่ายทอดอารมณ์และเรื่องราวออกมาได้อย่างงดงามซึ่งปัจจุบันมีผู้สืบทอดศิลปะนี้ค่อนข้างน้อยสมควรอนุรักษ์สืบสานไว้ครับการแสดงเน้นท่ารำเป็นสำคัญต่อมามีการเล่นเป็นเรื่องเรื่องที่นำมาเล่นนิยมนำมาจากวรรณคดีพื้นบ้านนิทานท้องถิ่นบ้าง และการแสดงพื้นบ้านที่หาชมได้ยากอีกประเภทหนึ่งที่เป็นมรดกของชาวไทยมุสลิมที่รายการคุณพระช่วยได้ร่วมอนุรักษ์ไว้คือการแสดงศิละครับ ศิละเป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบไทยมุสลิมกล่าวกันว่ามีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปีมาแล้วโดยมีกำเนิดจากเกาะสุมาตราผู้แสดงจะแสดงเป็นคู่ๆการแต่งกายของนักแสดงศิละจะเน้นความสวยงามจะเริ่มด้วยการร่ายรำซึ่งมีท่วงท่าที่เป็นเอกลักษณ์คือหมุนตัวและเดินคดเคี้ยวไปมาดนตรีประกอบคือปี่กลองฆ้องคล้ายมวยไทยและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นการแสดงศิละจากเหล่าเยาวชนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ออกจากสงขลาครับ
ครับ
มาที่นี่เลยครับผม
ที่ไหน
ภาคกลาง
อ้าวสำเนียงเปลี่ยนตามตามสถานที่ไป
ครับ
นะครับก็มีการแสดงพื้นบ้านประเภท
รำโทน
อ่าแล้วก็
และ กำรำเคียว
เหมือนที่เขาพูดชอบพูดว่าเต้นกำรำเคียว
อ่า
เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวโยนโยนเกี่ยว
โยนโยนเกี่ยวชนะแม่เกี่ยวโยนโยนเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็โยน
อย่างนี้ถึงไม่มีข้าวไปกินที่บ้าน
<laughs> อ้าว
นะครับอ้าวเรามีภาพมาให้ชมกันสนุกสนานวันนี้แน่นอน
มีมีมา อ้าวเชิญเลยคร
อ้าวเชิญคัรับ
บ
ดนตรีและการแสดงพื้นบ้านภาคกลางที่เป็นที่นิยมในอดีตปัจจุบันหาชมได้ยากและเกือบจะสูญหายได้แก่รำโทนและเต้นกำรำเคียวได้รับความสนใจจากเยาวชนลูกหลานไทยซึ่งได้ร่วมกันจัดการแสดงเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นอีกครั้งครับ รำโทนเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่นิยมเล่นกันทั่วไปในทุกภาคของประเทศไทยได้รับความนิยมสูงสุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยท่านจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีเนื้อร้องสั้นและมักร้องซ้ำๆกันเครื่องดนตรีหลักคือโทนและรำมนาตีให้เป็นจังหวะจุดประสงค์ของการแสดงก็คือเพื่อความสนุกสนานและเพื่อพบปะเกี่ยวพาราศีกันระหว่างหนุ่มสาวยามว่างจากเทศกาลเก็บเกี่ยวนั่นเองครับ เต้นกำรำเคียวเป็นการแสดงพื้นเมืองที่เก่าแก่ของชนบทในภาคกลางมีทั้งการเต้นและรำควบคู่กันไปในมือของผู้รำข้างหนึ่งจะถือเคียวและอีกข้างหนึ่งจะถือข้าวที่เกี่ยวแล้วเรียกการแสดงชุดนี้ว่าเต้นกำรำเคียวจะเล่นในฤดูกาลเกี่ยวข้าวครับ
เป็นไงคุณเท่งฝีไม้ลายมือลูกหลานเยาวชนไทยนะครับจะสวยงามขนาดไหนต้องติดตามในคุณพระช่วยสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับคุณเท่ง
ครับผมต้องขอกราบขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับอย่างกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่ได้ส่งเสริมให้เยาวชนนะครับได้ร่วมอนุรักษ์ดนตรีและการแสดงพื้นบ้านอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ ครับผมช่วงหน้าครับคุณเท่งมาฮาอย่างไทย
สามน้านี่นะครับผม
มีใครบ้างครับ
น้าเต่าเชิญยิ้มน้าโป้งเหน่งครับน้านุ้ยเชิญยิ้ม
เอามาให้หาทำไมเนี่ย
แต่
มี
สามน้านี่มาไม่ได้
ที่อยู่กับเราดิ
อยู่กับเรานี่อยู่แน่นหนาถาวรเหลือเกินครับผมนายงนพงษ์นานง
อ่า ครับผม
จำอวดหน้าม่าน
อ่านะครับ
อ่า ช่วงหน้าครับคุณพระช่วย